ขอเพิ่น7 งวดติด
ได้จักงวดแล้วค่ะปู่
เดี๋ยวนี้ได้5 งวด
เอ้าเหลืออีกสองเหรอครับปู่
5 งวดขอต่ออีกได้อีก7 งวด
โอ้
เข้ามาแล้ว5 งวดจะขออีก7 งวดบ่คะ
ครับผมบอกว่าสิสร้างวัดเพิ่นได้ให้
อันนี้เป็น
พุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมด้วยนะโมพุทธายะตถาคตายะเตนะปะกตายะวิญญาณนิพพานายะติโยโสหังติโยตกตายะเสสังติโยหวยจงออกจงออก2 ตัว 3 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 2 ตัว 3 ตัวตกตายะสวัทันติมกตายะปิญญายะนิพพายะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขอกราบ นมัสการครับปู่ครับ
กราบนมัสการค่ะ
โอ้รอบเมื่อกี้ปู่ให้994นะครับเป่ากระดาษนะปู่เนาะ
ครับ
เป็นยังไงครับปู่สายไหมเลยแหละครับปู่
โอ้สายใหม่ วัดก็บ่ได้จำ
โอ้
อยู่ นอร์เวย์ก็โทรมา
อ่า
ฮอลแลนด์ก็โทรมา ว่าที่เป็นเจ้าภาพมาให้ป้ามาให้สงกรานต์พะนะ
ครับผม
ก็เลยว่าที่ได้เฮ็ดได้สร้างวัดสร้างว่าขอบุญเนี่ยเด้อขอบอกบุญ ซอยปูเนี่ย
หลังจากที่กลับมาจากใต้เนาะปู่เนาะ
ครับผม
ก็กี่งวดแล้วครับปู่ที่ติดกันมาเนี่ยครับ
ได้5 งวดติดแล้วครับงวดที่6นี่งวดต่อไป
งวดที่6นะครับ
ติดเขาทั้งบนทั้งล่างก็ซื้อเปลี่ยนรถแต้มลงกระเทือก
ครับ
994 894 74บ่ครับปู่
ครับผมผู้กลับหัวกลับหางกระเทือก
ครับ
แม่ดำเพิ่นโทรมาพอดีบอกว่าที่เขาไปเด้อปู่กันนะห้วยคือบอกถึงมือเถอะเนาะซั่นดอก
อืม
ขอเพิ่น7 งวดติด
ได้จักงวดแล้วครับปู่
เดี๋ยวนี้ได้5 งวด
เอ้าเหลืออีกสองเหรอครับปู่
5 งวดขอต่ออีกได้อีก7 งวด
โอ้
เข้ามาแล้ว5 งวดจะขออีก7 งวดบ่คะ
ครับผมบอกว่าสิสร้างวัดเพิ่นได้ให้
อันนี้เป็นงวดแรกใช่ไหมครับปู่นับหนึ่งใหม่เนาะ
นับหนึ่งไหมครับงวดนี้ครับ
สาธุสาธุ วันนี้ลูกค้าได้มาเป่ากระดาษเนาะ ครับผมอยากจะได้ตามตัวตรงๆ วันที่ 16 มีนาคมพุทธศักราช 2568 ขอให้สมดังใจปรารถนาเถิดสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ16แผ่นฟ้า15แผ่นดิน14แม่สุธาแม่ทั้งธรณีแม่นางคงคาขึ้นไปฮอดสวรรค์ท่านดาวดึงส์ฮอดพระอิศวรผู้เป็นพระมาจารย์ ครูบาอาจารย์ทุกๆองค์ของข้าพเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปถึงหลวงพ่อมหาประเดิมผู้เป็นครูบาอาจารย์ที่ให้ตำราลูกศิษย์ลูกหามา ปรารถนาสิ่งใดขอให้ออก2 ตัว 3 ตัว 2 ตัว 3 ตัว ให้รอบเดียวอย่าให้เมื่อยหลายรอบเด้อครูบาอาจารย์ภูมิเจ้าที่เจ้าฐานปู่ใหญ่ ปู่ดำปู่เสือ ก็ให้ซอยลูกศิษย์ลูกหาปู่ขาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณที่วัดแห่งนี้ใครอยากให้โยมเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างนำ ก็ขอให้เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเถิน
สาธุ
ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอภิจิตกิตาปริตังพนันตุ สักเกกเมจรูเปสิริกิรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมทรุวกหเนเคหวตุมิเขเต พมมาจยันตุเทวาชรวิสเมยันตคันทัพพนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวจนังสาสโนเวสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปฏิทิเมด้วยปฏิทิเมเสสังติโยเตสกตายะอายตกตายโยเตมกตายะสองตัวสามตัวขอให้ออกขอให้ออกเตตกตายาอายสตกตายะโชคลาภสนาหวยหวยหวยรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งวันที่16เตตกตายะสกตายาปิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาโสหังติสกตายะปิญญายะนิพพานติโยอันตตกตายาอันตาตะโยเตธัมมนยาปิญญายะนิพพานาจะโพธิยาโสหังโกทัญโยนะโมพุทธายะ ธัมมังปสิทธิเมด้วยปสิทธิเมเตตกตายาเตสังวัตันติโยเตสมนโยเตสังวัตันติสกตายะปิญญายะนิพพานันจะโพธิยาเตสังวัตันติหวยหวยหวยรางวัลที่หนึ่งสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวเตตกตายโยเตสมนยาเตตกตายโยเตสมนโยอาจสกตายะเตสัมปติโยเตสัมปตันติสกตายะปิญญานิพพานันจะโพธิยาโสหังสกตสัมปตินังยัสสวันโตกตัญโยนะโมพุทธายะ สังฆังปสิทธิเมด้วยปสิทธิเมด้วยนะโมพุทธายะจตุกตายะเตสมคตายะพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมเตสมานยาอายสกตายโยเอสังวัตันติสกตายะภูมิทวาเมหังเสสังวัติโยคูสาอาจาริโยเตสกตายะเตสังวัตันติสมคตายะเสสังติโยโสหังเตสกตายาปิญญายติโยโสหังอายสมันโตเตสังวัตันติสกตายะเตสมานยาอายสกตายจงออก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 เตสกตายจงออกจงออกเตสกตายะเตสมานยาตาอาจสตกตาเตสมานโยปิญญายนิพพานายโพธิยาโสหังสังกันตสังปฏินังยัตมันโตนันโยนะโมพุทธายะ โตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมด้วยนะโมพุทธายะสตกตายะสังวัตันติปิญญาสุนหายานิพพานปฏิโยโหตุ
ขัดติวเนาะ
พุทธังปจิตทิเมธัมมังปจิตทิเมสังฆังปจิตทิเมด้วยนะโมพุทธายติยสกตายติสมกตายจงออกจงออกสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวจักตายสวัตันติปิญญาสุนายานิพพานปัจจโยโหตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมด้วยนะโมพุทธายะตถาคตายะเตนะภะคะตายะวิญญาณนิพพานายติโยโสหังติโยสกตายะเสสังติโยหวยจงออกจงออกสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวสกตายะสวัตันติสมกตายะปิญญายะนิพพายะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งยะตกตายะสมกติปิญญายะสุนายะนิพพานปัจจโยโหตุ มาแม่ทั้งหลังคุณ
พ่อกันไหม ออกไปแล้ว
เฮียอยู่สามเทียแล้วนี่
ได้อยู่สามเทือสามโตติปู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมด้วยนะโมพุทธายะ
ไม่ออกก็ม้วนไว้เหมือนเดิม
อันนี้เป็นรอบแรกนะคะ
รอบแรก
ตื่นเต้นไหมเสียง
ไม่ตื่นเต้นเลยปวดขา
รอบแรกนี่ถ้าออกสามตัวเราก็หยุดได้ใช่ไหม
หยุดเลย
ขอให้ได้สามเนาะเพราะว่าเราขอสาม แต่ถ้าไม่ออกเราก็ต้องทำอีก อ๋อค่ะ
หลุดมาเอื้อนบอกไงเด้อ
ยังไม่ออก
ท่านแน่นๆเลย ไม่ทั้งก็ปิว
แล้วหนึ่งตัว
อ๋อหนึ่งตัวมาแล้ว
เลยเจียบเปิดเลย
เปิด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 
ที่ไหนวะ
เออออกมาจังไดวะ
ออกมาได้ไง
เลข
เลข
เลขหนึ่ง
หนึ่ง
เอา
หนึ่งแล้วครับมาแล้วหนึ่งตัว
วนกลับไว้เหรอ
ครับผม
ได้หนึ่งเนาะ
หนึ่งตัว
เดี๋ยวเราเอาออกมาวางไว้
ออกมาวางไว้ไม่ได้ครับ
อืม
ได้แต่วางไว้นั่นแหละเออ
อืม
เออ
จะเอา
กระดาษนั่นแหละไว้นั่นแหละไม่เป็นไร
มา เหลือเยอะเหลือเยอะ
ปานถูกเลขเลย ตัวที่สองมาแล้ว
สัน
ตัวที่สองมาแล้ว
ตัวใด
แปด
แปด
แปดนะครับผม
18แล้ว
แปด
ชื่นใจแล้วออกสอง
ตัวที่สอง
เซียนเตียได้ลอตเตอรี่แล้ว
แม่ได้
เสียเตี้ยได้ลอตเตอรี่แล้ว
แปดมาละแปดละ
เพิ่นเป่ากระดาษน้ำปูเด้อค่ะมื้อนี้
1 กับ 8นะคะท่านผู้ชม
มันสิให้สามตัว
ดูปานถูกเลขเลยนะครับนี่
บอเนาะ แต่ยังไงเราก็ได้สองตัวมาแล้ว
ลุ้นลุ้น
ตายนะ
เอาอีกสองแผ่นสุดท้าย จะได้สามตัวไหม
สองตัวก็ซื้อให้
เนาะ
หยิบลอตเตอรี่เลย
ได้มา18
รอลุ้นใบสุดท้าย
รอลุ้นใบสุดท้าย
บ่
รอลุ้นใบสุดท้ายนะครับ
บ่ยอมเปลี่ยนงบเลยบ่
ได้ไหม
เข้มๆไหม
โอ้ได้สองตัว
ได้สองตัว
เอาสองตัวนั่นแหละค่ะ
ตัวใดตัวใด
18นะครับพี่น้อง
18แล้วครับ
18
โอเคครับ
นี่ละ
18เด้อ FC เด้อครับ
18
นะครับ
ได้18นะครับ
แม่นครับผม
เลขเป่ากระดาษ
เบิดแล้วได้18แล้วค่ะ
เพิ่นให้สองตัวเนาะค่ะ
สองตัว18
อ่ะสองตัวนี่ละแห้งประหยัดดีค่ะ
แน่นครับ
สองตัวนี้ซื้อง่าย
เนาะแม่
เปลี่ยนงบเลยเนาะ
ครับ
ไก่หอดมือขึ้นมาเอาสามตัวบัด
ขึ้นมาสามตัวครับ
ให้โอกาสแก้มืออีกให้สามตัวบัดนี้
เพิ่นให้ไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนเนาะค่ะ
ครับ ให้ลอตเตอรี่ก่อนเด้อบอกว่าขอลอตเตอรี่เด้อพวกนี้
ก็คือว่าปู่ให้ยังให้โอกาสมาเอาสามตัวใช่ไหมครับปู่
ครับผม
ปูเป่ากระดาษ18
18เม็ดเดียว
หางเดียวขาดปัด
หางเดียวขาดปัด
สามตัวเดี๋ยวใกล้ๆวันเนาะ
ใกล้ๆวันค่อยมาย้ำอีก
มาขอมาเอาสามตัว
ว่วงเรียบมือแรงนี่เพื่อนบ้านเด้อ แต่ละเก่ามันเคยเป็นอยู่เนี่ย
ครับ
นี่นะคะ
ได้ออกมาแล้วครับ188
ขยับเข้ามา
พี่น้อง
1881นะคะ ปู่เป่ากระดาษนะคะ วันนี้ได้สองตัวไปก่อนหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนนะคะ
18เนาะ